ทุกภาคส่วนนี้ท่านหมายรวมถึงพันธมิตรหมาย
แต่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเราเอ่อเพียงแต่คิดว่ามีกลุ่มมาเรียกร้องกลุ่มหนึ่งวันนั้นก็ก็ตอนที่เจรจาก็น่าสนใจเพราะว่าแกนนำเขาบอกว่า รัฐบาลมีลูกห้าคน
ค่ะ
มีลูกร้องเสียงดังอยู่คนหนึ่งเนี่ย ก็ก็ฟังคนนี้สิก็ทำตามคนนี้สิอีกสี่คนเขาไม่ได้ร้องไปสนใจอะไรผมบอกว่ามันไม่ได้รัฐบาลต้องดูแลคนทั้งประเทศถ้าลูกห้าคนก็ต้องดูแลลูกทั้งห้าคนถ้าเราบอกว่าลูกคนไหนร้องก็ตามใจคนนั้นเนี่ยนะครับผมรับรองได้เลยครับว่าใครเลี้ยงลูกแบบนี้นะฮะลูกทุกคนจะร้อง
ค่ะ
แล้วบางคนที่เงียบอยู่เนี่ยก็ดูว่าเพราะว่าจะตามใจลูกที่ร้องหรือเปล่าถ้าตามใจเขาก็จะขอร้องบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราเราเราจะไปแก้ปัญหา ปัดให้มันพ้นปัญหาเฉพาะหน้าไปอีกต่อไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับผมมีความตั้งใจว่าการจะคลี่คลายปัญหาครั้งนี้เนี่ยต้องทำให้มันครบถ้วน นะครับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วผมไม่ได้มีประโยชน์ได้เสียอะไรทั้งสิ้นนะครับขอยืนยันเลยว่าไม่ได้มีประโยชน์ได้เสียอะไรทั้งสิ้นที่ไปกล่าวหาผมในหรือรัฐบาลในเรื่องต่างๆเนี่ยผมก็ยืนยันได้นะครับว่าการทำงานของผมและรัฐบาลเนี่ยมีความเปิดเผยมีความโปร่งใส
ค่ะ
นะครับบอกว่ามีการทุจริตก็ เปิดเผยข้อมูลมาสิครับว่ามีตรงไหนบ้างตั้งแต่ผมมาบริหารประเทศและผมเอาประโยชน์เข้าตัวเองไม่มีครับแล้วก็เราก็ใช้กระบวนการรัฐสภาตรวจสอบได้ประชาชนเองก็ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญได้ตามปกติแต่ผมอยากให้เรามาทำบรรยากาศให้มันให้คนมั่นใจได้ไหมผมยกตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ว่าสมมุติเขาอยากจะชุมนุมเป็นครั้งคราวนะฮะเพื่อย้ำข้อเรียกร้องก็ก็ทำได้จะทำในกรุงเทพบ้างในต่างจังหวัดบ้างก็ได้แต่ลองดูได้ไหมครับ รัฐบาลรัฐมนตรีไปไหนเนี่ย ก็ปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติฝ่ายค้านไปไหนเนี่ยก็สามารถไปดำเนินกิจกรรมทางการเมืองได้โดยไม่มีการเผชิญหน้าไม่มีการปาของไม่มีการ
ค่ะ
มีความเสี่ยงต่อความรุนแรงถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยครับผมว่าสังคมก็จะบอกเองว่าเอาละ อย่างเนี้ยเริ่มเข้าเขาแล้วว่าทุกฝ่ายเริ่มยอมรับซึ่งกันและกันเราก็อาจจะไปเลือกตั้งได้
ค่ะ
นะฮะอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากเห็นเกิดขึ้น
ค่ะแต่ว่าเฉพาะหน้าที่เป็นปัญหาใหญ่ของท่านและก็รัฐบาลขณะนี้คือการชุมนุมของคนเสื้อแดงที่ราชประสงค์
ครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการเจรจาให้เปิดช่องทางการจราจรได้บ้างแต่ว่าท่านก็เข้าใจธรรมชาติของการชุมนุมว่าถ้าเกิดมีการยืดเยื้อหรืออยู่ตรงนั้นเนี่ย การเปิดจราจรบางช่วงก็ไม่ได้แก้ปัญหาแนวทางจะเป็นยังไงมีคนพูดถึง การสลายการชุมนุมมีการพูดถึงเรื่องของการยุบสภามีทางเลือกอื่นไหมคะ
คือ เอาเอาเอาอะไรสุดโต่งก่อน
ค่ะ
นะฮะ กลุ่มคนที่บอกว่า สลายการชุมนุมเด็ดขาด นะฮะเพราะว่าผิดกฎหมายทนไม่ได้แล้วนะฮะนี่ผมต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้มีเสียงอย่างนี้เข้ามาเยอะมาก ผมก็อยากจะย้ำครับว่า รัฐบาลก็ต้องการบังคับใช้กฎหมาย แต่การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้องเป็นไปเพื่อให้บ้านเมืองสงบ ถ้าบังคับใช้กฎหมายด้วยวิธีการซึ่งทำให้บ้านเมืองไม่สงบเนี่ย นะครับมันก็ไม่ได้ช่วยให้บ้านเมืองนี่ มีลักษณะของการเป็นบ้านเมืองที่รักษากฎหมายอย่างแท้จริง นะครับเราก็ประกาศชัดขณะนี้เราก็ต้องเริ่มจากการประกาศเสียก่อนว่าขณะนี้การชุมนุมมันเลยขีดที่รัฐธรรมนูญ ได้ให้สิทธิเอาไว้ เราก็ต้องใช้เวลาในขณะนี้ ให้เป็นที่ประจักษ์แจ้งว่าทุกคนที่อยู่ในที่ชุมนุมทราบว่าขณะนี้เป็นอย่างนี้มีโทษอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็จะค่อยๆดำเนินการ โน้มน้าวให้คนเนี่ยเลิกการกระทำนี้ นะแกนนำอาจจะยากหน่อยแต่พี่น้องประชาชนที่ที่อยู่เนี่ยให้เขาเข้าใจนะครับว่าเขาสามารถใช้สิทธิ์ที่ผ่านฟ้าก็ได้หรือจะกลับไปชุมนุมที่บ้านของตัวเองก็ได้หรือไม่ชุมนุมเลยเนี่ยผมก็ยืนยันว่าผมฟังเสียงเขาอยู่แล้ว
แต่ท่านก็เข้าใจธรรมชาติของการชุมนุมทางการเมือง
ครับ ครับก็นี้ก็คืออยากจะบอกว่าคนที่บอกว่าเด็ดขาดไปเลยเนี่ยนะครับสมมุติทำแล้วเกิดกระทบกระทั่งกัน เกิดการจลาจลเกิดความสูญเสีย ถามว่ามันเป็นประโยชน์ไหมมันมีแต่จะสร้างความเกลียดชังความ ขัดแย้งกันมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับใครทำผิดกฎหมายเนี่ยเราก็ละเว้นไม่ได้นะฮะต่อไปก็ต้องมีการดำเนินคดีนะครับอย่างสมมุติว่าวันนี้ มีการนำซึ่งประกาศชัดเจนว่าไม่เคารพกฎหมายเราก็ต้องมีการดำเนินการต่อไปนะฮะแต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราอยากจะโน้มน้าวให้คนที่ชุมนุมส่วนใหญ่ซึ่งผมคิดว่าเขาก็ต้องการเห็นบ้านเมืองสงบและเมื่อสักครู่ที่ตอนผมออกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจผมก็ได้ชี้ให้เห็นว่าสถานการณ์ที่มันวุ่นวายยืดเยื้อเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบที่สุดคือคนยากคนจนคนด้อยโอกาสเราก็จะพยายามทำตรงนี้ไปก่อนแล้วก็จะทำ อีกด้านหนึ่งเนี่ยถ้าบอกว่าวิธีคือยอมจำนนต่อ
ยุบสภา
ต่อ ยุบสภาไปเลย
ค่ะ
ผมก็ต้องบอกครับว่าผมก็เจอคนจำนวนมากนะฮะซึ่งเขาแสดงออกด้วยวิธีการต่างๆเนี่ยส่งไปรษณียบัตรบ้างมาขอพบผมบ้างนะครับดำเนินการกันทางอินเทอร์เน็ตบ้างโอ้จำนวนไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็เป็นเป็นหลักหลักหมื่นหลักแสนแล้วเหมือนกันนะครับเป็นไปได้ที่ที่เขาบอกว่าเขาไม่ยอมรับการที่รัฐบาลจะไปจำนนเพราะมีกลุ่มคนมาสร้างความเดือดร้อนแล้วเรียกร้อง เขาเห็นว่าถ้าทำอย่างนั้นต่อไปเนี่ยก็หมายความว่าใครจะเรียกร้องอะไรก็มาสร้างความเดือดร้อนแล้วก็ให้เกิดการจำนน ผมจึงได้ย้ำย้อนกลับไปอย่างนี้ครับว่าสมัยที่เกิดปัญหาคล้ายๆกันกับรัฐบาลท่านนายกสมัครท่านนายกสมชายเนี่ย ผมจะเป็นคนหนึ่งที่บอกว่ารัฐบาลหาทางออกแต่ไม่ใช่ไปทำตามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม ซึ่ง มีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าทำไม่ถูกต้อง
ถึงแม้ว่าจะมีเหตุผลเหรอคะ
คือเหตุและผลก็ต้องว่ากัน
ค่ะ
นะครับทีนี้เรื่องเหตุผลนี่ก็ว่ากันไปแล้วนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ไม่เชื่อ ว่าการยุบสภาวันนี้หรือภายในสิบห้าวันเนี่ยแก้ปัญหาได้จริง นะครับแก้ไม่ได้แน่เรื่องอีกปัญหาโครงสร้างความไม่เป็นธรรมต่างๆที่พูดกันอยู่เนี่ยครับ แล้วก็แก้ไม่ได้ด้วยในแง่ของการที่จะมีหลักประกันเกี่ยวกับประชาธิปไตยที่มีความมั่นคงนะครับแต่สิ่งที่ผมบอกก็คือว่ายกตัวอย่างสมัยนั้นที่เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นผมเรียกร้องให้ยุบสภาเพราะผู้ชุมนุมไม่เคยเรียกร้องให้ยุบสภาตอนนั้นนะครับเพราะผู้ชุมนุมเขาบอกว่าโอ้ถ้ายุบสภาไปเนี่ยเขาก็มองว่าคนเดิมคงได้กลับเข้ามาผมเป็นฝ่ายค้านผมบอกว่าผมไม่ขัดข้องถ้ากลับเข้ามาและบ้านเมืองสงบ เหมือนกันนะครับวันนี้ผมบอกได้เลยถ้าบอกผมว่าพรุ่งนี้ผมยุบสภา บ้านเมืองสงบผมแพ้การเลือกตั้งผมไม่ติดใจเลยครับ แต่ผมมั่นใจในขณะนี้ว่ายุบสภาวันนี้หรือภายใน สิบห้า วันบ้านเมืองไม่สงบมีสิ่งบอกเหตุอยู่หลายอย่างที่บอกว่ามันจะไม่สงบ นะครับและรัฐบาลเนี่ยเปิดใจกว้างรับฟังเสียงท้วงติงต่างๆของผู้ชุมนุมอยู่แล้วและก็ต้องการฟังเสียงคนที่ไม่มาชุมนุมด้วยเพื่อเราสร้างบรรทัดฐานว่าในที่สุดเนี่ยทางออกทางการเมืองต้องเป็นทางออกที่ผ่านการ คิดผ่านการไตร่ตรองผ่านการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายอย่างแท้จริง